สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็เช่นเคยพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นั้นผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 5-7 กันยายน 2568 นั่นเองครับสำหรับราคายางพาราวันนี้นั้นก็ยังเหมือนเดิมนั่นเองครับมีปรับเพิ่มขึ้นและก็ยังทรงตัวอยู่กับที่บางชนิดนั่นเองครับก็ถือว่ายังดีที่ยังไม่มีการปรับลดลงในช่วงนี้นั่นเองครับส่วนสาเหตุที่จะทำให้ราคายางพาราลดลงหรือเพิ่มขึ้นนั้นผมก็บอกมาแทบจะทุกคลิปแล้วนะครับอย่างไรพี่น้องก็คิดว่าคงจะรับรู้รับทราบกันแล้วนั่นเองครับผมก็จะพามาเริ่มดูที่ราคาน้ำยางสดวันนี้55 บาท 80 สตางค์ราคาวันนี้นั้นก็คือยังทรงตัวนั่นเองครับราคาท้องถิ่น52 บาท 80 สตางค์ยางแผ่นรมควันชั้น 3 62 บาท 40 สตางค์ราคาวันนี้นั้นก็คือยังทรงตัวนั่นเองครับราคาท้องถิ่น59 บาท 40 สตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดี60 บาท 40 สตางค์ราคายังทรงตัวราคาท้องถิ่น57 บาท 40 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 100% 54 บาท 20 สตางค์ราคาวันนี้ขยับขึ้น 20 สตางค์ราคาท้องถิ่น51 บาท 20 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 50% ยางสด27 บาท 2 สตางค์ปรับขึ้น 11 สตางค์ราคาท้องถิ่น24 บาท 2 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 55% ยางพักชั่วโมง29 บาท 96 สตางค์ปรับบวก 12 สตางค์ราคาท้องถิ่น26 บาท 96 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 65% ยางค้างคืน34 บาท 85 สตางค์ปรับบวก 13 สตางค์ราคาท้องถิ่น31 บาท 85 สตางค์และยางก้อนถ้วย DRC 70% 37 บาท 94 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 14 สตางค์ราคาท้องถิ่น34 บาท 94 สตางค์นั่นเองครับตรงนี้เป็นของราคาตลาดกลางที่จังหวัดสงขลาส่วนราคาท้องถิ่นในแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่นั้นการซื้อขายก็จะแตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่ก็คือจะซื้อขายราคาไม่เท่ากันนั่นเองครับหวังว่าพี่น้องเกษตรกรคงจะรับรู้รับทราบจะไม่ว่ากันว่าทำไมไม่ได้ราคาตรงนี้นั่นเองครับขึ้นอยู่กับคุณภาพเปอร์เซ็นต์ยางของพี่น้องในกลุ่มนั้นๆปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นไม่เกิน3 บาทนั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาไปดูตารางของราคาตลาดกลาง EUDR และตามด้วยตลาดโลกต่างประเทศนั่นเองครับว่าทิศทางแนวโน้มราคายางชนิดไหน ตลาดไหนมีการปรับตัวลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างไรนั้น พี่น้องก็รับชมตามแนวนอนของโทรศัพท์ได้เลยนะครับ จะได้ดูตัวใหญ่และชัดเจนเห็นชัดนั่นเองครับ